สวัสดีครับ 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 ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี เครื่องรางนะครับ ขอเรียกว่าเครื่องรางนะครับ เป็นกระตุดนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ กระตุดยิ่งมียิ่งรวยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็น ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีพระมีนะครับ มีเครื่องรางนะครับ เครื่องรางของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นกระตุดนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ กระตุดยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับนี่ครับเห็นครับ เขียนข้างดอกว่ายิ่งมียิ่งรวยนะครับนี่ครับ ยิ่งมียิ่งรวยแล้วก็เป็นยันอาคาระนะครับ เป็นยันอันเนี้ยเป็นยันของเหรียญเหนือดวงนะครับ ต้องก่อนบอกก่อนว่า เป็นยันของเหรียญเหนือดวงนะครับนี่ครับ เป็นยันของเหรียญเหนือดวงนะครับ และเขียนตรงนี้ว่า ทอง เงิน รวย ยิ่งมียิ่งรวย ทองเงินรวยนะครับนี่ครับ ที่ดอกที่ดอกกระตุดนะครับนี่ครับ เขียนไว้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ หมายเลขกำกับจำนวนดอกนะครับ หมายเลขกำกับจำนวนดอกนะครับหนึ่งสามสามห้านะครับ ดอกนี้นะครับ นี่ครับ ประกันของแท้นะครับ ประกันของแท้นะครับ ผมแบ่งพี่แบ่งน้องชายมานะครับพอดีน้องชายไปไหว้หลวงปู่มาครับ แบ่งน้องชายมามาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันก็ มาบวกนิดหน่อยบอกตรงๆเลยก็คือมาบวกนิดหน่อยนะครับ มาบวกนิดนิดหน่อยๆนะครับนี่ครับ มาบวกนิดนิดหน่อยๆนะครับ นี่ครับ มาแบ่งปันผู้ศรัทธาไม่ต้องขึ้นรถไปกาฬสินธุ์นะครับ ไกล บอกก่อนเลยเลยว่าไกลค่าน้ำมันนี่หมดเกือบหมื่นอ่ะ ต้องบอกว่าหมดเกือบหมื่นนะครับ ซื้อที่ผมก็คือแท้เหมือนกันมาจากวัดเหมือนกันครับ ผมประกันให้นะครับ ผมประกันให้นะครับ ร้านดวงดีนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพเลยนะครับ ประกันของแท้ครับ ร้านดวงดีเล่นของแท้นะครับ เล่นของแท้เล่นพระแท้นะครับ ผมมีพระหลักมากมายครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ กดติดตามในคลิปอื่นๆครับ ผมมีพระหลักมากมายนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มีพระหลักมากมายเลยที่จะมาแบ่งปันนะครับ อยากสนใจรุ่นไหนนะครับ สนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนทักมาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ นี่ครับเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดแปดแปดเจ็ด นะครับ นี่ครับเบอร์นี้เลยครับ ทักมาเลยนะครับ ก็ มาเข้าเรื่องกระตุดนะครับนี่ครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ กับพุทธคุณรอบด้านนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ มั่งคั่งมากมั่งคั่งเงินทองมากมายครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทำอะไรก็ประสบสำเร็จครับเฮงๆครับนี่ครับทองเงิน รวย ก็นี่ครับเป็นพรของหลวงปู่นะครับศิลาที่เขียนออกมาลงที่อักขระ หรือจานตรงนี้นะครับที่กระตุดดอกนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับก็แบ่งบูชาครับผมแบ่งบูชาดอกละนะครับพร้อม หนึ่งดอกนะครับพร้อมใบอาราธนาหนึ่งใบนะครับนี่ครับหนึ่งดอกพร้อมใบอาราธนาหนึ่งใบนะครับนี่ครับราคาเอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับเอาราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ แบ่งบูชาดอกละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งและมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสบายใจได้นะครับ บทสวดนะครับบทสวดนะครับหลังนะโมสามจบนะครับนะมะ นะมะอุนะโมวิมุตตนังนะครับ นะโมวิมุตติยานะครับราหูนะครับเป็นบทสวดของหลวงปู่มหาศิลานะครับท่องไว้จำขึ้นใจครับบทสวดพวกนี้นะครับถือว่าเป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสวดได้ก็ มีโชคมีลาภนะครับหรือสวดไม่ได้ก็มีโชคมีลาภครับเอาไว้เป็นบูชานะครับไว้เป็นบูชาครับกระตุดนะครับพกติดตัวไว้นะครับ พกติดตัวไว้เลยยิ่งมียิ่งรวยนะครับยิ่งมียิ่งรวยดอกละสี่ร้อยบาทครับเอาดอกละสี่ร้อยบาทนะครับครับสนใจก็ทักมานะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับดอกละสี่ร้อยบาทนะครับดอกละสี่ร้อยบาทนะครับ พร้อมใบรัตนานะครับนี่นะครับขอบคุณครับ